ค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL FC ต่างจังหวัด FC ต่างประเทศสุผู้สุคนจ้า FC ที่น่ารักทุกๆท่าน อยู่กับแม่นางตองอูนะคะ ช่วงบรรยากาศการเดินทาง น้องๆแดนเซอร์ก็เตรียมสิ่งเตรียมของ เพราะว่าเราจะออกงานยาว เก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถจ้า หลังจากพักผ่อน 1 วัน อันนั้นก็เตรียมน้ำเตรียมท่า น้ำกินหรือน้ำหยังนั่น น้ำหยัง โอ้ ต้ม เอาไปต้มกาแฟ รถบัสสามคันจอดเรียงกัน รถบัสอาจารย์นักดนตรีเห็นไปจอดอยู่ รออยู่หน้าบ้านป้าอำนาจแล้ว เอ้า แม่ค้า ของสัตว์สิได้ยามใดคะ สัตว์สิได้กินน้ำหมู่บ่คะ ตอนนี้แม่ค้าถืกลุ่มแล้ว สถานการณ์ตอนนี้ไม่ปกติแล้วแม่ค้า เออ เอา แม่ออกสมอนรถเจ้าคือจอดอยู่หน้าพุ่น โอ้ เป็นแดนเซอร์แล้วติ เปลี่ยนใหม่แล้วติ เอา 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 เต๋า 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 เต๋าเลยเลย โอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ มัน
หมอให้มึงอยู่ 2 เดือน มึงจะมาเว้าหยังกู
เอา มาอีกแล้ว ทางปุ่น อะไรนะ เออ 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 เอาสิ เออ มีการหงการหึง มีการหงการหึงนะ เออ เอาหน้าไปถืกอีหยังหั่นน่ะ คือซ้ำนั่น
20 บาทค่ะ
ฮะ
ตีเขา มึงตีมัน มันตีมึงบ่ มึงตีมัน มันบ่ มึงตีมันมาเดียวนะ เขาตีมึงหมด
โอ้ย
ยังหนีบมึงไว้
กูสะอ่อนแฮงหายเนาะสู เพราะเขาว่าบั้นปลายชีวิตอีหลีล่ะ
10 บาท
เอาไว้บ่
เอา เขาหึงเธอแม่ เขาบ่อยากให้เธอใกล้ผู้ชาย
ไอ้แม่มึงกระเป๋ากูอับ โดดทนนี่อี
นี่เนี่ย
เงินประกันแน่
เออ เอา แม่ค้าถืกลุ่ม
สดแล้วมึงถ่ายคลิป
กูถ่ายคลิป
ไลฟ์สด
ว่า แบตบ่ทันได้มี
ไหวแล้ว
ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้อง แม่ค้าถืกลุ่ม แม่ค้าบ่ทันเทเอาพะนะ บ่ตาย่านให้ แม่ค้าบ่ทันพะนะ เทเอาโลด อยากเทเอากะเท หยังกะเทเอาพะนะ
เอาได้ค่ะ
จักบาท
30 ค่ะ
เซ็นไว้เด้อ
โอ้ย
โอ้ย
อย่าโอยอย่าเอเถาะ
ผู้ใดนั่งบ่หน้านี่ ง่าย
ยี่เธอ
ผู้ใดนั่ง อ่ะ ช่วยหน่อย บ่มีติ
ค่อยไปนำเนี่ย <laughs>
ลำไย
ลิตนข่อยแน่ ให้ข่อยไปนำแน่
บ่รอ ข่อยสินั่งนำเจ้า
เอานะคือให้ โอ้ย เอ้ย คนนี้ คนนี้จาก
ยังต่อระเบียบ โอ้ย มันต้องต่อก่อน ไม่ได้ปิด
เบิ่งฝา
กินแล้วก็จ่ายตังค์บ่จ้า เซ็นจ้า
แม่เอาตากก็ตาก
ยังบ่มีมือมันไปบาท
เดี๋ยว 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 บ่มีมือจับ เดี๋ยวจ่ายแป๊บนึง
พี่ พี่
ตายบ่แม่ค้าถืกหลุมบัดนี้
เปิดมาได้สิ
อันนั้นฝามันคือบ่เจาะบ่แจมาให้ ฝาน้ำเป็นหยังคือบ่เจาะมา ลูกค้าเขามาคุ้มจอกันอยู่นี่
ค่ะ มาพ้อกันกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน OFFiCIAL นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่บ้านโพน ตำบลเชียงยืนใช่ไหม อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้องค่ะ ณ ตอนนี้น้องๆ ตื่นขึ้นมา เมื่อคืนกินแต่เนื้อย่างมื้อนี้ พากันหิวน้ำ
พี่น้อง ขี้แตกพี่น้องค่ะ
เข้าในครัวโลด เนี่ย แม่ค้าก็ขายไปเปียง
ถือไว้ให้ในจะสิจ่ายเงินเพิ่น
บ่กินดอกลูกชิ้น
เอาพลาสเตอร์วะแม่ แม่พลาสเตอร์ติดตาปะจ้า
เอาลูกชิ้นนั่นแบกสิได้บ่ลูกชิ้น ลูกชิ้นหนังกรอบแม่แม่ค้า
โอเคนะพี่
แม่หนังกรอบ 20 บาทจ้า
30
เอา 30 บาทก็ได้
เอ้า หัวตองอู หัวตองอู
แม่นหยังพวกมุกลูก เอาถือไว้ดู เอาเงินจ่ายเพิ่นก่อน เราแฮงจ่มอยู่ว่า กินแล้วจ่ายเงินแน่เด้อ เราแฮงจ่มอยู่ แม่ค้าบ่แม่นธรรมดาเด้อ มันบ่แม่นย่อยๆ เด้อนั่น
เดี๋ยวเราให้บ้าง
แม่ค้าเห็นฉันฟ้าวหลายแล้วเอาฮอดเป็นร้อย ฉันย้านแล้ว ก็เกินเหตุโพด เห็นว่าฉันฟ้าวนำรถนำหยังก็ได้ ไล่เอาฉัน 110 พะนา สั่งสามอย่างหนึ่ง
ขอโทษค่ะ ลำผิด ลำผิด ลำไม่บ่ได้บ่
อันเบิ่งอัน ขายดิบขายดีหลาย ส่วนสิได้กิน จ้า เป็นชั่วโมงเอาโลด
ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่อุดหนุน
บอกว่าเซ็นไว้ก็บ่ยอม ย้านแต่เฮาลืม
บ่แม่นเด้ ลืมเด้
ลงทุนนำแน่นี่
แม่ค้า แม่ค้าเพื่อปาดบักนาว
เท่ละขาผู้ใดล่ะนี่ น้ำเด้อ น้ำโค้กนั่น
ไอพี่น้อง ไทยเบิ่งมา อันนี้คือขาผู้ใดค่ะพี่น้อง ขา
นี่บ่
ขาเรียวๆ คือกกกล้วยนี่ค่ะ
อันน้ำโค้กนี่เท่เราก็จ้า
ขาไปเอาพี่น้องเอา ตอง
นี่ล่ะแม่นี่คอยนี่
แม่ต้นอันนั้นแม่ต้นหยังมันมีผล
20 กับน้ำ
ต้นหยัง
จ้า
มีหยังบ้าง
ขอบคุณค่ะ
ขาตองอูถูกต้องค่ะ
เอามา 20 ค่ะ ค่าทายถือ
ได้ยัง
ถอย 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 รถออกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ รถออกพร้อมเดินทางแล้วค่ะ ขึ้นรถเด้อ ขึ้นรถเด้อ
ฮะ ไม่เอาแล้ว โอเค ไป ไป ไป
อย่าเพิ่มมา อย่าเพิ่มมา นางบอกว่าบ่ได้ว่าถอยถอย นางว่าซอยซอยได้อเดี๋ยวนี้
ฝากดูแลพระเอกใหม่เนี่ยเด้อได้จ้า
ยาวยาวยาว ถอยมาเลย เหมารถขายน้ำไปเลย
เอ๊ะ ขึ้นเนาะ
ไปซ่าหลายจะมาตกรถแม่ อสม. มื้อนี้ แม่ลำไยถิ่ม <laughs> ไปไปไป ยาวยาว เอา ไปเบิดละบ่ <laughs> มาหันจะมาเอาแทบสิบ่ทัน
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
จ้า มากับมาสาวเดียวแม่นบ่ แม่น ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ
ไปเลย
ไปแล้ว
ไปเฮงๆ มันๆ
เฮงๆ มันๆ รวยๆ รวยๆ
จ้า เทิงผู้ไปเทิงผู้อยู่
จ้า แม่ค้าคือกัน ขายดิบขายดี
ค่ะ
ไปจ้า ถอย ถอย ยาวค่ะ ยาว วันนี้ต้องรีบเดินทางนะคะ เพราะว่าเพิ่นจะรีบเข้าด้านใน เดี๋ยวเข้าด้านในบ่ได้ แต่ว่ารถก็ต้องจอดรอบนอกคือเก่าค่ะ เพราะว่าสถานที่ มา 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 จากหลังพักผ่อนพี่น้องเอ้ย นอนหลับฝันดีคัก กลับมาฮอดห้อง นอนแทบสิบ่อยากตื่นเลยค่ะ รอบนี้เราก็ไปยาวเหมือนเดิม ขอให้ลุล่วงไปด้วยดี ไปรอบนี้อย่าเจออุปสรรค ขอให้แสดงจนถึงเวลาที่กำหนด โศกๆ มันๆ ยาวยาว โอเค ไป ยาวเลยค่ะ ยาวเลย รถมาแล้วนะคะ ใครไม่ทันขี่รถสายชมพูนะคะ ได้ยินบอ ใครไปไม่ทันขี่รถสายสีชมพู เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย ฮ้อน สวัสดีทีมงานบนรถทุกๆ คนค่ะ ไม่ใช่ไหม หมอนี่สิ
ไม่ อ๋อ อ๋อ ช่วยด้วย พี่ตองตก
วันนี้เราไปเล่นไหนแม่
วันนี้เราจะไปเล่นที่บ้านโพนนะเจ้าค่ะ
จ้า
อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม
จ้า
งานมี 3 วัน 3 คืน
ทำไมออกเร็วจังเลยคะแม่
เร็วเหรอ
เที่ยงแม่อยู่ใกล้ๆ เอง
อันนี้กี่โมง
ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงยังไม่ถึงบ่ายเลย
อ๋อเหรอ ปกติต้องออกบ่าย 2 ป่ะ
ทุกครั้งก็ ฮะ
ถ้าไปบ้านคนจะยืนปกติแล้วรถไม่มีที่จอดนะคะ
อ๋อ
ไกลมาก
อ๋อ เรามีเหตุผลว่าไม่มี
เดินไกล
อ๋อ ไม่อยากให้เราเดินไกล ต้องยกของลงก่อน แล้วก็เอารถไปจอดข้างนอก
โดย ที่แคบนะ
ค่ะ งานบุญประจำปีเหรอแม่
3 วัน
วันแรก
สาวน้อยวันแรก
สาวน้อยวันแรก
วันที่ 2 อีกอย่าง ที่ 2 วีรพงษ์
วันที่ 3
ระเบียบวาทะศิลป์
อ๋อ อ่ะ
ไปบ้านเฮา
เหตุผลที่ทำไมเดินทางไปไวก็คือสถานที่การยกของไม่มีที่จอดรถ ต้องยกของลง
เอารถไปจอดที่
เออ ต้องเอารถไปจอดข้างนอกนะคะ
รถเต็ม รถบัสจะเข้าไม่ได้
จ้า นี่คือเหตุผล
เอามือไปจับหัวใจยายดมดูหน่อย
ทำไมคะแม่ อุ๊ย
คันมายกของเลย
ไม่ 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 ไม่
คันมายกของแล้ว โอ้ย
หัวใจหยุดสั่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เมียแทนหลว
เมีย อ่ะโอเคค่ะ พี่น้องค่ะ พ้อกันบ้าน
โพน
บ้านโพน อำเภอ
เชียงยืน
จังหวัด
สารคาม
ค่ะ พ้อกันเย็นนี้จ้า มาเต้ยสะดืดนำกันจ้า เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กดติดตามช่องตองอูลู่ลำเพลิน OFFiCIAL พ้อกันใหม่คลิปหน้า เจอกันคลิปหน้า คลิปใหม่จ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย